อย่างแรกเลย การไหลของเงินในประเทศที่เต็มไปด้วยการเมืองสีเทาเนี่ยเงินมันจะไหลจากที่สูงไปที่ต่ำแปลว่าจากที่เคยทำกำไรในธุรกิจดีๆเคยลงทุนในนวัตกรรมเทคโนโลยีก็จะไหลไปสู่ใต้ดิน ไปหาวิธีทำเงินที่มันง่ายที่สุด แต่ก็เต็มไปด้วยสีดำและสีเทานะครับแรงจูงใจของคนในสังคมก็เช่นเดียวกัน เวลาได้ยินคนบ่นว่าทำไม คนรุ่นใหม่ ไม่อยากทำงานไม่อยากสู้ชีวิตเนี่ยผมจะเถียงเลยว่าแล้วคุณดูสิว่าสังคมให้อะไรกับเขาสังคมไทยกำลังบอกอะไร กับคนไทยครับ ถ้าทุกคนหาเงินด้วยสีเทาได้รับการยกย่องมีเกียรติเป็นคนร่ำรวยใครจะอยากทำงานแบบสุจริต ดังนั้นการเมืองสีเทาเนี่ยมันส่งต่อผลต่อเศรษฐกิจส่งผลต่อแรงจูงใจของคน และที่สำคัญกว่านั้นภาพลักษณ์ของประเทศก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่าคิดว่าต่างชาติไม่รู้นะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆในประเทศไทยความน่าเชื่อถือต่อนานาชาติมีผลทันทีนะครับบริษัทดีๆนักท่องเที่ยวดีๆก็จะไม่เข้ามา ทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับ